สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ พวกเราสองคนนะคะเป็นพิธีกรนักเรียนในวันนี้นะคะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ ดิฉันนะคะ เด็กหญิงอนิสตาค่ะ แล้วก็
ดิฉันเด็กหญิงนิชการค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็รับเป็นพิธีกรนักเรียนในวันนี้นะคะ การแสดงอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการแสดงของชั้นเนอร์เซอรี่นะคะ ซึ่งมีชุดการแสดงนะคะ ชื่อว่า Ten Little Indian นะคะ ซึ่งครูวิมลเป็นผู้ฝึกซ้อมนะคะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
อ้าวนักเรียนสวัสดีก่อนค่ะลูกสวัสดีก่อนนะคะปรบมือดังๆน้องจะได้มีกำลังใจเต้นนะคะอันนี้เนอร์เซอรี่ช่วง2 ขวบนะคะ2 ขวบ2 ขวบครึ่งน่ารักทั้งนั้นเลยขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, seven little, eight little, nine little Indians, 10 little Indian boys. One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, seven little, eight little, nine little Indians, 10 little Indian boys. One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, seven little, eight little, nine little Indians, 10 little Indian boys. One little, two little, three little Indians, four little, five little, six little Indians, seven little, eight little, nine little Indians, 10 little Indian boys.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนนะคะน่ารักมากเลยที่จริงแล้ววันซ้อมนะเต้นเก่งมากเลยนะคะอันนี้จะตื่นเต้น ครูวิมลศรีสุขและคุณครูสมใจรุ่งไพบูลย์ราชกุลนะคะครูแอดกับครูหมวยนะคะเป็นผู้ฝึกซ้อมค่ะ